เผยจำนวนเงินที่ลิซ่าจ่ายให้ร้านค้าเยาวราชหลังปิดถนนถ่าย MV ลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์เพิ่งจะปล่อยทีเซอร์เพลงใหม่เรียกน้ำย่อยแฟนๆ ออกมา ซึ่งงานนี้สาวลิซ่าโชว์ความเป็นไทยอีกครั้งโดยการยกกองมาถ่ายทำ MV กันที่ประเทศไทยรวมไปถึงใช้แดนเซอร์และนักแสดงประกอบคนไทยอีกด้วย ตัว MV เผยให้เห็นถึงสองสถานที่ชื่อดังในกรุงเทพอย่างถนนเยาวราชและห้างบางลำพู ห้างนิวเวิลด์ซึ่งงานนี้เราจะเห็นถนนเยาวราชไร้ซึ่งผู้คนโดยลิซ่าและทีมงานปิดถนนถ่ายทำกันไปถึง 3 คืนติดเรียกได้ว่าปิดข่าวกันได้เงียบมากๆ และเก่งมากๆเช่นกัน ล่าสุดสื่อป๊อปเบตมีการเปิดเผยจำนวนเงินที่ลิซ่าจ่ายให้กับบรรดาร้านค้าที่ถนนเยาวราชหลังต้องปิดถนนที่ได้ชื่อว่าพลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครเพื่อการถ่าย MV ว่าลิซ่าได้จ่ายให้พ่อค้าแม่ค้าและร้านต่างๆ รายละ 20,000 บาท